ค่ะสวัสดีอาจารย์ประจำรายวิชานะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการจัดตั้งร้านค้าและการวางแผนการขายสินค้าออนไลน์นะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ การจัดตั้งร้านค้านะคะ 1 เราจะต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ 1.1 คือการซื้อขายสินค้าบริการโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งครอบคลุมถึงเว็บไซต์ในร้านค้า ที่มีโซเชียลมีเดียและแอปพลิเคชันนะคะ 1.2 ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะคะ 1.3 ให้เช่าพื้นที่ของเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่าย 1.4 ให้บริการเป็นตลาดกลางในการซื้อขายสินค้าบริการนะคะ และ 2 นะคะ ต้องจดทะเบียนการตลาดแบบตรงกับสคบนะคะ ซึ่งการขายของผ่านทางเว็บไซต์เนี่ย หากเป็นระบบอีคอมเมิร์ซที่มีระบบการหยิบใส่ตะกร้าและชำระเงิน นั่นเองค่ะ 3 ต้องเสียภาษีเงินได้สำหรับการเสียภาษีเงินได้ของการทำธุรกิจออนไลน์นั่นเองนะคะ แล้วก็ 4 ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม สุดท้าย ต้องเกาะติดเรื่องกฎหมายนะคะ ซึ่งเราจะได้รู้ว่าตอนนี้กฎหมายเกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์เป็นแบบไหนบ้างนะคะ เราจะได้ไม่ละเมิดกฎของเขานะคะ ต่อมานะคะเป็นการวางแผนการขายสินค้าออนไลน์นะคะ 1. ศึกษาสินค้าที่เราสนใจจะขาย 2. ศึกษาทำความเข้าใจกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ 3. เลือกระบบร้านค้าออนไลน์ 4. จัดแต่งหน้าร้านค้าออนไลน์รูปแบบสีสัน ป้ายร้าน 5. จัดหมวดหมู่สินค้า ลงรูปสินค้า อัปเดตข้อมูล และราคาสินค้าลงเว็บไซต์ 6. ทำการโปรโมทร้านออนไลน์ การเปิดร้านค้าออนไลน์ในโลกอินเทอร์เน็ตกว้างใหญ่ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ